สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้อยู่กับเรา สาม คนนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ที่หยิบยกมาพูดคุยกัน ก็เรื่องราววันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการลุ้นท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นการพักเบรกโปรแกรมทีมชาตินะแล้วพอเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติปุ๊บกลับมาบอลลีกเนี่ยก็จะรันยาวๆไปจนปิดฤดูกาลนะครับ
อือฮึ
กับเกมการแข่งขันที่เหลือบางทีมนะเหลือแปดบางทีมเหลือเก้าบางทีมเหลือสิบไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญนะ จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของการลุ้นท็อปโฟร์นะ ลุ้นแชมป์ด้วยเหมือนกันครับ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูกันที่เรื่องของอันดับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนว่าตั๋วอีกสองใบเนี่ยใครจะได้ไป
อืม
เพราะว่าฤดูกาลนี้นี่โอ้โหขับเคี่ยวกันแบบนะเอ่อใกล้ชิดกันมากเลยนะ ดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผม
ครับ
มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขอคำว่า ท็อปโฟร์
Top four
โอ้โห ประโยคนี้สุดยอด
นี่นะครับ แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ บริการทางการเงินครับ ครบคุณ ครบครันนะ ทั้ง K-Bank แล้วก็แอปพลิเคชัน K-Plus ด้วยนะครับ สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านทาง เอ่อ แอปพลิเคชันได้เลย โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะ เอ่อ สอบถามเรื่องของสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ย ก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
จัดไป เริ่มเลยครับคุณแอ๊ก
ครับผม อ่ะ ก็เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนกันก่อนแล้วกันนะ เราจะได้เห็นภาพว่าตอนนี้ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับ จากตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ย สื่อก็มองว่า แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะตัดออกไปก่อนเลย เพราะว่าสองทีมนั้นอาจจะจบไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองแย่งกันอยู่
อืม
นะครับ ดังนั้นโควต้าท็อปโฟร์เนี่ยก็คือเหลืออันดับสามกับอันดับสี่ที่จะเป็นตั๋วสองใบสุดท้ายที่จะได้ไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าเนี่ย ตอนนี้เป็นเชลซีครับที่อยู่อันดับที่สาม มีอยู่ห้าสิบเก้าแต้ม ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยตามมาอันดับที่สี่มีอยู่ห้าสิบสี่แต้มนะครับ แล้วก็จะตามมาอีกมีอันดับห้า หก เจ็ด แปด ก็คือไล่ไปเป็นสเปอร์ แมนยู เวสต์แฮม แล้วก็วูฟแฮมตัน ในส่วนของลูกได้เสียเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะต้องตัดสินกันลูกได้เสียจริงๆ เชลซีค่อนข้างได้เปรียบทีมอื่นพอสมควรเลยครับ บวกอยู่สามสิบแปด ในขณะที่ทีมอื่นๆเนี่ยจะใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ ห้า ถึง สิบสาม นะครับ ขณะที่โควต้าครับเราต้องมาดูกันหน่อยนะฮะว่าปีนี้ อันดับ ห้า หก เจ็ด อะไรเนี่ยใครจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครจบอันดับห้าเนี่ยจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับอันนี้เป็นการการันตี ส่วนอันดับหกเนี่ยอาจจะได้โควต้ายูโรปาลีกนะครับมาจากเกม เอฟ เอ คัพครับ ก็คือต้องรอลุ้นฮะว่าเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือเชลซีหรือเปล่าที่จะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพถ้าทีมเหล่านี้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพโควต้าจะตกมาอันดับอันดับหกสำหรับโควต้ายูโรปา
อืม
แต่ถ้าเป็นคริสตัลพาเลซได้แชมป์ยูอ่าได้แชมป์ เอฟ เอ คัพคริสตัลพาเลซก็จะได้ไปเล่นยูโรปาแทน นะ
ครับ
ส่วนอันดับเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นโควต้าที่ตกมาจากการที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกคัพนะครับก็จะเป็นโควต้าของ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นี่คือ อ่าเกี่ยวกับโควต้าทั้งหมดนะ
อือฮึ
มีอีกอันนึงที่อยากจะเสริมให้เพื่อนๆได้เห็นภาพครับนั่นคือสถิติการเก็บแต้มห้าปีหลังสุด
ครับ
ของทีมที่จะจบอันดับที่สี่นะครับขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบหกแต้มนะครับไปจนถึงเจ็ดสิบหกแต้มอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดแต้มตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จะเห็นนะครับว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยทีมที่จบอันดับที่สี่โควต้าสุดท้ายของท็อปโฟร์นะ จะอยู่ที่เจ็ดสิบหกฮะไล่ขึ้นไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบหก หกสิบเจ็ด นั่นแปลว่า เชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บได้ขั้นต่ำนะอย่างเช่น เชลซีเก็บได้อีกสัก เจ็ดแต้ม อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ขึ้นไปถึงหกสิบหกแต้มเป็นอย่างต่ำหรือว่าอาร์เซนอลเก็บเพิ่มอีก
อือฮึ
ให้ได้อีกสักสิบสองแต้มเพื่อให้ได้หกสิบหกแต้มเป็นอย่างต่ำเนี่ย ก็จะทำให้มีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นกับการลุ้นจบท็อปโฟร์นั่นเอง
อืม ก็ดูจากตัวเลขนี้ก็ให้ดู ห้า ปีหลังสุดว่าอันดับ สี่ ที่ได้โควต้า UCL ตั๋วใบสุดท้ายอ่ะ มันกี่แต้ม คือถ้าเกิดเรามองโลกแง่ดีหน่อยมอง หกสิบหก ไว้ก็อ่ะนับดูว่าแต้มตัวเองปัจจุบันมีเท่าไหร่ เอาไปลบ หกสิบหก ว่ามีกี่แต้มที่เราต้องการได้จากจำนวนเกมที่เหลือ เพียงแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าไอ้ค่าเฉลี่ย
ใช่
หกสิบหก มันจะออกมาขนาดนั้น บางทีปีนี้มันหวยมันอาจจะไปออกที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ที่ได้ท็อปโฟร์แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น
เออหรืออาจจะเจ็ดสิบต้นๆก็ได้
จะมองแค่ว่า โอ้ มันจะมองที่ว่า
อืม
อ๋อ เจ็ดแต้มการันตี UCL มันก็ค่อนข้างยากจากโปรแกรม
ไม่ใช่
แปด นัด เก้านัดสิบ
อืม
นัดที่เหลือ บางทีอาจจะต้องหวังเป็นเลข เลขสองหลักขึ้นไป เพื่อจะการันตีได้ ถูกไหม
อืม
ใช่ นะครับอ่ะโอเคครับทีนี้ครับเรามาเจาะกันในแต่ละหัวข้อกันดูนะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างครับในการลุ้นท็อปโฟร์ทีมไหนมีความได้เปรียบเสียเปรียบยังไงกันบ้างนะครับเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของฟอร์มการเล่นครับถ้าดูจากหัวตารางในตอนนี้เชลซีอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์เนี่ยดูดีที่สุด
อืมอืม
ถ้านับช่วงเวลาสั้นๆนะครับในช่วง
อืม
ห้า เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเชลซีครับที่ดูดีสุดในกลุ่มลุ้น top four ชนะรวด ห้า นัดติดต่อกันเลยนะครับชนะนิวคาสเซิลชนะนอริชชนะเบอร์ลี่ชนะคริสตัลพาเลซแล้วก็ชนะสเปอร์แล้วก็ไม่แพ้ใครเนี่ยมาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมที่พวกเขาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้รองลงมาครับใกล้เคียงกันคืออาร์เซนอลครับแล้วก็สเปอร์ชนะ สี่ จาก ห้า เกมเหมือนกันอาร์เซนอลแพ้นัดเดียวคือการแพ้ลิเวอร์พูลส่วนสเปอร์เนี่ยแม้ว่าจะมีฟอร์มสลับขึ้นขึ้นลงลงแพ้ชนะติดทุกๆรายการก่อนหน้านี้มาพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนับเฉพาะในลีกเนี่ยพวกเขาชนะ สี่ จาก ห้า นัดแพ้แมนยูเพียงแค่นัดเดียวเหมือนกันครับอาร์เซนอลเนี่ยผ่านโปรแกรมเอาชนะวิลล่าแพ้ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ชนะวัตฟอร์ดชนะวูฟส่วนสเปอร์ครับชนะเวสต์แฮมชนะไบรตันแพ้แมนยูชนะเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะลีดส์ยูไนเต็ดส่วนทีมที่ตามมาอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าฟอร์มกลางๆห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่ว่าที่น่าปวดหัวเลยเนี่ยคือเวสต์แฮมนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยแพ้สองจากห้ากับวูฟแฮมตันที่แพ้สามจากห้าคือผลงาน
อืม
ถ้าให้นับตามตารางเนี่ยคือมันเป็นไปตามที่เรากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้เลยด้วยนะครับก็คือผลงานเรียงลงมาตามฟอร์มเลยนะครับจากอันดับสามอันดับสี่และอันดับห้าเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์แล้วก็ต่อด้วยแมนยูเวสต์แฮมวูฟเพราะฉะนั้นปัจจัยแรกที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดถึงคือเรื่องของฟอร์มถ้าเกิดว่า แมนยูเวสต์แฮมหรือแม้กระทั่งวูฟแฮมตันต้องการที่จะขยับตัวเองขึ้นมาจบ top four ให้ได้คว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปเนี่ยพวกเขาต้องมองไปที่เรื่องของฟอร์มตัวเองก่อนเป็นอย่างแรก
อืมอืม
นะครับต้องคืนฟอร์มของตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าอย่างอาร์เซนอลเนี่ยนับตั้งแต่เข้าปีใหม่เป็นต้นมา
ใช่ครับ
ฟอร์มโอ้โหกลับมาเข้าที่เข้าทางมากๆแล้วก็
ดีมาก
run ยาวๆเลยส่วนของสเปอร์เราอาจจะได้เห็นบอลถ้วยเขาอีลุกขุกขักมีแพ้มีตกรอบแต่บอลลีกเนี่ยเขาก็ทำได้ตามเป้าที่เขาต้องต้องเก็บแต้มนะครับแมนยูผมว่าน่าเป็นกังวลที่สุดนะเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของฟอร์มแล้วเนี่ยโปรแกรมเนี่ยนะครับก็แข่ง
เออ อืม
น้อยกว่าอาร์เซนอลอ่ะแข่งมากกว่าอาร์เซนอลนะครับแข่งเท่ากับสเปอร์แล้วก็แต้มตามหลังด้วยนี่แหละคือจุดหนึ่งที่ที่แฟนๆแมนยูอาจจะรู้สึกวิตกกังวล
อืม
พอสมควรเลยนะครับ
อืม คือโดย โดยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าแมนยูอะยังลุ้นได้เต็มตัวอยู่แล้ว แม้ว่าจะเป็นรองสเปอร์กับอาร์เซนอลก็ตาม
อืม
แต่ว่าของเวสต์แฮมกับวูฟเนี่ย ผมว่าลุ้นค่อนข้างยากสำหรับ top four นะ เพราะว่าอย่างเวสต์แฮมเนี่ยเขามี สี่สิบแปด แต้มตามอันดับสี่ อาร์เซนอลอยู่ หก แต้ม แต่ว่าเวสต์แฮมแข่งมากกว่าถึง สอง นัดเนี่ย ถ้าเกิดสมมติอาร์เซนอลไม่พลาดเลยอ่ะ
อืม
เก็บชัยชนะได้หมดเลย คือมันจะฉีกเป็น สิบสอง แต้มเลยนะ หรือสมมติชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง มันก็จะเป็นสักประมาณ สิบ แต้ม โอ้โห ผมว่าเวสต์แฮมไม่ได้แซงง่ายๆนะครับ วูฟแฮมตันเองก็เหมือนกัน ตอนนี้แข่ง
ใช่
สามสิบ นัดแล้วไง คือถ้าเวสต์แฮมกับวูฟแข่งสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เออ ผมยังมองว่ามันมีโอกาสลดช่องว่างได้ แต่ว่าตอนนี้คือเวสต์แฮมกับวูฟแข่งมากกว่าใครเพื่อนเลย
<clears throat>
ในแก๊งลุ้น top four ตอนนี้นะครับ
อืม
นอกเหนือจากฟอร์มการเล่นที่ขวัญพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ทีนี้ครับมาดูเรื่องของโปรแกรมที่แต่ละทีมจะต้องเจอกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าแม้เชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มจะแบบโอ้โหดูดีนะระยะหลัง แต่ว่าถ้าดูจากโปรแกรมเชลซีกับอาร์เซนอลดูจะโหดสุดเหมือนกัน เพราะว่าเจอกับทีมที่ต้องลุ้นแย่ง top four ด้วยกันเองค่อนข้างเยอะนะครับ ไปดูกันหน่อยครับว่าโปรแกรมแย่ง top four แบบอันดับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจอกันทางตรงเนี่ยหลังจากนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ยี่สิบ เมษายนครับ เชลซีจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม เมษายน อาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ เมษายน เชลซีเจอกับเวสต์แฮม แล้วก็ หนึ่ง พฤษภาคม เวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอล เจ็ด พฤษภาคมครับ วูฟเจอกับเชลซีนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นแมนยูเจอกับเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วก็คู่ของสเปอร์กับของอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ได้ประกาศโปรแกรมอย่างเป็นทางการออกมานะครับ อันนี้คือเรื่องของโปรแกรมซึ่งจะมีเวสต์แฮมเข้ามาอยู่ในปัจจัยเหล่านี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแม้ว่า
อืม <chuckles> ทุกทีมเลยนะ <chuckles>
แม้ว่าโอกาสจะยังค่อนข้างยาก แต่ว่าในนี้กราฟิกของ The Athletic ยู เค อาจจะขึ้นมาผิดนิดนึงตรงตรงของวูฟกับเชลซีครับ
อืม
เพราะว่าเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ไม่ได้เล่นที่บ้านของ
อืม
อ้อ
วูฟ เพราะว่า
อาจจะผิดบ้าน
บ้านวูฟบ้านวูฟเนี่ยเจอกันไปแล้วทีนึงเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ เล่นที่สแตมฟอร์ด
อาจจะผิดบ้าน <chuckles>
อืมอืมใช่
แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ย จะมีแบบโปรแกรมที่เจอทีม top four ด้วย ด้วยกันน่ะ ทีมที่ลุ้น top four ด้วยกันเยอะนะ
เยอะเยอะครับ
นั่นแปลว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เนี่ยหลังจากเนี้ยเมษาพฤษภาเนี่ยช่วงโค้งสุดท้าย
เยอะครับ
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะเป็น
อืม
ถ้าเกิดว่า อ่า สมมติเชลซีพลาดเยอะหน่อย เชลซีอาจจะโดนอาร์เซนอลแซง หรืออาร์เซนอลพลาดเยอะหน่อย
อืม
อาจจะโดนไอ้ที่ข้างล่างตามมาแซง มันจะเป็นจุดเปลี่ยนตรงนั้น
ใช้คำว่า
ที่ มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมด
มีมีตาอยู่ มีตาอยู่รอดักอยู่
ใช่
เพราะว่าอ่ะโอเค เหมือนที่เขาบอกไงว่าถ้าคุณเอาฟอร์มการเล่นน่ะ เชลซีกับอาร์เซนอลตอนนี้ฟอร์มกำลังดี ในเรื่องของการลุ้น top four แต่พอดูโปรแกรมเนี่ยอาร์เซนอลกับเชลซีมันมีไปเจอแก๊งแย่ง top four ด้วยกันเองเยอะเนี่ย เพราะฉะนั้นสเปอร์ที่มองอยู่เนี่ยแมนยูที่มองอยู่เนี่ย
อืม
หรือแม้กระทั่งเวสต์แฮมที่วูฟโอกาสน้อยแต่ก็แอบมองอยู่เล็กๆเนี่ยเขาก็หวังตรงนี้เหมือนกันตอนที่ไปเจอกันเองตัดกันเอง อย่างเช่นเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยมีเจอกันเองด้วยแบบนี้ถูกไหมครับเขาก็หวังว่าไอ้ตอนที่มันตัดกันเองแชร์แต้มกันแบ่งแต้มกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ยังมองข้ามไม่ได้ ภาษีของเชลซีอาร์เซนอลอาจจะดูดีแต่ก็ยังประมาทเรื่องของ top four ไม่ได้อยู่ดีครับ มัน
ครับ
มันยังไม่ได้การันตีขนาดนั้น
ใช่ฮะ นะอันนี้ก็เรื่องของโปรแกรมนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้มาดูอีกอันนึงแล้วกัน เราเอาปัจจัยนี้มาฝากกันแล้วกัน ก็คือฟอร์มของตัวรุก key man ของแต่ละทีมเนี่ย
อืม
ใครที่แบบว่าเราดูทรงกันซิว่าจะมีใครที่มีโอกาสพาทีมไปได้สุดจริงๆนะฮะ
อืม
เราคัดดาวยิงแล้วก็ดาวแอสซิสต์ ไม่ใช่สิ ต้องใช้คำว่าคนที่ยิงและแอสซิสต์รวมกันเป็นแบบ goal involvement นะ หรือว่าการมีส่วนร่วมกับประตู
มีส่วนกับประตู
เออใครที่ของแต่ละทีมที่มีการส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดมา
อืม
อ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นกราฟิกมาเลยฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นภาพเลย อันนี้เราจะเรียงตามว่าใครที่มีส่วนร่วมเยอะสุดนะ ซอนฮึงมินของสเปอร์ครับ สิบแปด ประตูครับ ก็คือ สิบสาม แอสซิสต์กับ ห้า แอส อ่ะ สิบสาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ รองลงมาเป็นจารอดโบเว่นนะครับ แปด ประตู แปด แอสซิสต์ รวมแล้วเป็น สิบหก เมสันเมาท์เชลซีนะครับ แปด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ สิบห้า ประตูรวมนะฮะ คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ สิบสอง ประตู สาม แอสซิสต์ สิบห้า ประตูรวม บูกาโยซาก้านะครับ เก้า ประตู ห้า แอสซิสต์ สิบสี่ ประตูรวมนะครับ แล้วก็ราอูฮิมิเนสของวูฟ หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์ นะครับ รวมแล้วมี เก้า ประตูรวม คือถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะสังเกตจากตารางตัวนี้นะ วูฟแฮมตันเนี่ย ราอูฮิมิเนส ขนาดว่าเป็นดาวซันโวของทีมเนี่ย
อืม
ยิงได้แค่ หก ลูก มันเห็นแล้วว่าวูฟเนี่ย
จริง
ตัวรุกพวกเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยดี ปีนี้เราจะเห็นว่าวูฟมีปัญหาเกมรุกนะ เกมรับยอดเยี่ยม
ครับ
แต่เกมรุกเนี่ย มีหลายนัดบางทีชอบออกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในช่วงต้นซีซั่น
อืม
อ่ะ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมว่าเห็นเลยว่าวูฟจะเสียเปรียบ อ่ะ ทีมอื่นๆ พอสมควรในเรื่องของเกมรุกนะครับ ส่วนจุดที่สองเนี่ย พวกคีย์แมนอย่างสเปอร์ เวสต์แฮม อาร์เซนอล เชลซี แมนยูเนี่ย ก็กำลังทำผลงานได้ดีพอๆกันเลย แต่ถ้านับ สิบ เกมหลังสุดในลีกเนี่ยนะครับ เมสันเมาส์เนี่ย มีส่วนร่วม สี่ ประตูจาก สิบ เกม ก็ถือว่าช่วงหลังเมสันเมาส์ใน ในการมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ย จะน้อยกว่าคนอื่นนิดนึง คนอื่นๆอย่างเช่นซองฮึงมินกับบูกาโยซาก้าเนี่ย สิบ เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกมีส่วนร่วมกับประตู แปด และก็ เจ็ด ลูกตามลำดับ
อืม
นะครับ ขณะที่คีย์แมนของเวสต์แฮมเนี่ยจารอดโบเว่นก็มีส่วนร่วมกับประตูที่ดีเลยทีเดียว แต่ปัญหาคือก่อนหน้านี้เจ็บไปหลายสัปดาห์เหมือนกัน แล้วก็มีกำหนดกลับมาหลังเบรกทีมชาติ
ใช่
ไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ยฟอร์มจะยังเป็นฟอร์มเดิมของโบเว่นหรือเปล่า อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่เวสต์แฮมก็ต้องลุ้นปวดหัวเหมือนกัน
อืม
อืม อย่างอย่างกรณีของเมสันเมาท์เนี่ย
อืม
พักหลังตัวเลขสถิติ สถิติมันเริ่มหายหายไป เพราะว่าไอคนที่มาแบกช่วงหลังมันเป็นไคฮาแวร์ตซ์
เออ
คือฟอร์มองค์รวมทั้งซีซั่นน่ะ เมาท์ดูมี goal involvement เยอะสุดของเชลซี แต่ว่า
อ่า
ฮาแวร์ตซ์ก็จะมาเนี่ยเนี้ยมาชอบมา late game ครึ่งฤดูกาลหลังแบบเนี้ย
มาช่วงหลัง
มามาช่วงหลัง
อืม
ต้องดูกัน
นะ อันนี้คือปัจจัยทั้งหมด
ครับ
ทีนี้เรามาสรุปกันหน่อยไหม
อ่ะ
เราคิดว่าในทั้งหมดเนี่ย คิดว่าใครจะได้สองตั๋วสองใบสุดท้าย จาก จากมุมมองตอนนี้ก็ได้
อืม ถ้าถามผม เอาผมก่อนแล้วกัน ผมว่า ถ้า ถ้าดูจากแต้ม ดูจากฟอร์ม ก็ยังให้น้ำหนักไปทางเชลซีกับอาร์เซนอลนะ คือเชลซีอาจจะมีโอกาสมีสะดุดได้บ้างล่ะ หลังจากนี้ เพราะว่าของเชลซีมันต้องโฟกัส สาม รายการเลย พรีเมียร์ลีก ยู ซี แอล ก็ลุ้นอยู่ แล้วก็ เอฟ เอ คัพ ก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว โปรแกรมมันจะค่อนข้างมีเรื่องให้กังวลกว่า อาร์เซนอล กว่าสเปอร์ กว่าแมนยู แต่พอดูจากช่องว่างที่มัน มันก็ยังห่างอยู่ บวกกับที่เดี๋ยวนัดหน้าหลังเบรกทีมชาติจะกลับมาในสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ถ้าชนะแล้วเรียกความมั่นใจก่อนเล่นบอลยุโรปได้ มันก็ยังมีโอกาสอยู่ที่ต่อให้แบบโปรแกรมหนัก อาจจะมีแต้มหลุดไปบ้าง แต่ยังเชื่อว่าน่าจะจบ top four ได้ ยังเชื่อว่าน่าจะจบได้ เช่นเดียวกับอาร์เซนอลที่เหมือนที่ผมบอกไป พอมันต้องโฟกัสแค่ถ้วยเดียวอะ อาร์เซนอลโฟกัสพรีเมียร์ลีกเน้นๆ แล้วก็เราดูที่ผ่านมา อาร์เซนอลอาจจะมีปัญหากับเกมใหญ่ก็จริง แต่ว่าพวกเกมที่ใช้คำว่าควรชนะเขาผ่านได้หมดเลยนะ เกมไหนที่คู่แข่งเป็นรองกว่า อาร์เซนอลแทบไม่พลาดเลย ตบได้หมดทุกทีมเหมือนกัน อย่างนัดล่าสุดก็ชนะวิลล่ามาได้ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะ เพราะว่าไปเยือนที่วิลล่าพาร์คด้วย ผมว่าว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์แต้มมีโอกาสสูสีกัน
อืม
แต่ยังเชื่อว่า ความความความมั่นใจอะไรต่างๆของอาร์เซนอลตอนเนี้ยยังให้ภาษีอาร์เซนอลเหนือกว่าสเปอร์นิดๆ
<clears throat> อืม
แล้วก็ไม่ได้มองข้ามแมนยูนะแมนยูก็ยังมีโอกาสแต่ถ้าให้เลือกสองทีมเป็นเชลซีอาร์เซนอล
อืม
อืม
คือผมกำลังมองไปที่
ผมก็เห็นแบบเดียวกันนะ
อ่ะ
คือผม
ขอไปก่อนนะ
ผม ผมรู้สึกว่า เชลซียังไม่การันตีก็จริงแต่โอกาสคือสูงมากตอนนี้นะ เพราะว่านำสเปอร์อยู่ แปด แต้ม ผมว่า แปด แต้มจาก เอ่อ สิบ เกมหรือว่า เก้า เกมที่เหลือเนี่ย มันก็ค่อนข้างเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะ
อือฮึอืม
ผมว่าเชลซีหนึ่งเนี่ยไม่น่าพลาด แต่โควต้าหนึ่งเนี่ย ผมกำลังชั่งใจอยู่ระหว่าง อาร์เซนอลกับสเปอร์
<chuckles>
คือผมว่า มัน คือมันเป็นทีมที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ นะครับ คือสาเหตุที่ไม่พูดถึงแมนยู ผมรู้สึกว่าแมนยูเป็นรอง เป็นรองอาร์เซนอลกับสเปอร์อยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่น ด้วยเรื่องของปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆนะครับ ผมกำลังมองไปที่อาร์เซนอลกับสเปอร์ ซึ่งโอ้โหมีภาษีใกล้เคียงกัน แต่ถ้าให้จิ้มสักทีมหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่า ทีมที่เริ่มกลับมาได้แล้วดูแบบดูดีอ่ะ ดีวันดีคืนอ่ะ ผมว่าอาร์เซนอลนะ คือสเปอร์อ่ะมันมีทั้งช่วงที่ดีทั้งช่วงที่แย่สลับกันไป
อืม
แต่ของอาร์เซนอลอ่ะมันดูกราฟมันมันตีขึ้นตลอด กราฟมันขึ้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 น
เสถียรนะ
ใช่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเชลซีกับอาร์เซนอลเหมือนกัน
อืม จริงๆผมว่าเราทุกคนก็น่าจะมองคล้ายๆกัน เพราะดูจากอันดับตารางคะแนนจากโปรแกรมอะไรต่างๆ อาร์เซนอลกับเชลซีค่อนข้างได้เปรียบ ว่าคิดว่ามีโอกาสได้ตั๋วสองใบนี้แน่ๆ คิดเหมือนกันแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าสมมุติถ้ามันจะมีอะไรที่พลิกแพลงเล็กน้อย ผมมองไปที่โปรแกรมสำคัญคือ คือแมนยูเนี่ยมีโอกาสมีเจอทั้งอาร์เซนอลและมีเจอทั้งเชลซีเลย
ใช่ใช่
เนี่ยมันอาจจะมาตัดแต้มตรงนี้ แล้วตาอยู่อย่างสเปอร์อาจจะชนะรวด <laughs> แล้วก็อยู่ดีๆแซงอาร์เซนอลขึ้นไปอะไรแบบนี้ก็ได้ มัน มันคงคือต้องรอรอดูหลังจากนี้ฮะ มัน มันยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่าจะเป็นสองทีมนี้หรือไม่จะเป็นเชลซีอาร์เซนอลไหม แต่ว่าโอกาสสูงเท่านั้นแหละ แต่ยังต้องลุ้นกันแบบนัดต่อนัด คีย์สำคัญยังมีอีกหลายนัดเลย
อืมเผลอๆเดี๋ยวช่วง
ก็เรียกได้ว่าผมว่าสนุกครับ โค้งสุดท้ายเนี่ยสนุกมาก
อันนี้คือโค้งสุดท้าย แล้วเดี๋ยวผมว่าสักประมาณ ห้า นัดสุดท้ายจะเป็นช่วงแบบก่อนเข้าเส้นชัย เดี๋ยวมันวิเคราะห์ได้อีกนะ
เออ
ช่วงสักห้านัดสุดท้ายเนี่ย มันจะเห็นภาพชัด
เออ ผมว่าจะเห็นเห็นชัดกว่านี้อีกนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันช่วงนั้น
ใช่ใช่ ครับผม
ใช่
อืม
นะอ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับนี่คือสถานการณ์ของ top four นะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับที่เราเก็บมาฝากกันนะก่อนจากไปครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับบริการด้านการเงินครับกับแอปพลิเคชัน
อืม
K-Pass นะครับสามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยแล้วก็ถ้าอยากได้ธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานั่นเองครับ
ครับ ครับ
นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ขออนุญาตงดหนึ่งวันเพราะว่ากันโตนาติดโควิด สิบเก้า นะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บายบุย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ